มาตอนหนึ่ง หมอเขา บอกมา แล้วก็โทรศัพท์ มาบอกว่า สมเด็จท่าน อาการไม่ดี ก็เลยไปเฝ้า ไปเฝ้าแล้ว ก็เห็นว่าอาการดีขึ้นบ้าง แล้วก็ท่านลืมพระเนตรท่านเห็นเออ กลับบ้านไปสักที มา มาอยู่นานแล้วกลับบ้าน ก็กลับบ้าน แต่วันรุ่งขึ้นหมอก็บอกว่าไม่ดี ต้องเข้าโรงพยาบาล ในที่สุดก็เลยไปเฝ้าที่โรงพยาบาล เกือบทุกวัน และ พระอาการก็ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าไม่ ไม่มีทางที่จะถวายเยียวยา หมอก็ทำเต็มที่ ก็เยียวยาอะไรไม่ได้ จนสวรรคตแต่ว่าเมื่อสวรรคตก็ดีใจอยู่อย่างว่า ลูกของท่านทั้งสองก็อยู่ด้วยจับพระหัตถ์อยู่ และ หลานที่ท่านรักที่สุดเพราะว่าท่านเลี้ยงมาแล้วหลานนั้นก็เลี้ยงท่านมา ก็มาจับพระหัตถ์ด้วยก็สามคน แล้วก็ท่านก็สวรรคตอย่างเรียกว่าอย่างสงบ สมเด็จท่านเคยรับสั่ง นานแล้ว อย่างน้อยสิบปี รับสั่งว่าแม่นี่นะเกิดแก่มากนะ จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ ไม่ให้ร้องไห้เพราะเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องตาย ฉะนั้น ที่ท่านสิ้น แล้วก็ได้เห็นความ รัก ความนับถือ ที่ คนทั้งชาติมีต่อท่านก็ปลื้มใจ ปลื้มใจว่ามีแม่ที่คนรัก ที่ถือว่าท่านเป็น เป็นสมเด็จย่า